สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกันกับผมเช่นเคยนะครับคลิปอย่างเป็นทางการคลิปแรกของช่องนี้นะครับ F1-Thailand นะครับสวัสดีปีใหม่ 2568 2025 ในปีนี้กันนะครับก็ห่างหายกันไปนานหลายวันเลยทีเดียวนะครับในที่นี่ตรงนี้หรือแม้กระทั่งใน2ล้อนะครับช่อง Biker Man ก็เหมือนกันนะฮะไปกินไปดื่มไปปาร์ตี้ไปต่างๆกันโอ้นะฮะแทบจะ <laughs> ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะครับในหลายวันต่อเนื่องนะครับแต่วันนี้ก็พักแล้วนะครับเตรียมนะครับเพื่อที่จะกลับมาสู่มิติเดิมนะฮะมาทำการทำงานกันนะฮะหมดเวลาที่จะมาปาร์ตี้กันแล้วเพื่อนๆหลายๆคนคงจะเดินทางกันอยู่ใช่ไหมล่ะวันนี้วันที่2เนาะนะครับโดยเฉพาะ สายต่างจังหวัดทั้งหลายใช่ไหมครับกลับจากบ้านเกิดกลับจากภูมิลำเนานะฮะก็ไปเตรียมตัวสู้แล้วก็ลุยงานกันต่อผมขออวยพรให้เพื่อนๆเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพครับสะดวกปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็อย่าลืมมาติดตามผมทั้งในช่องนี้นะครับ F1-Thailand 4 ล้อนะครับแล้วก็ใน MotoGP นะครับ Biker Man คนรัก MotoGP ด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายนะครับที่จะมาเล่านะฮะเดี๋ยวเราคุยสัพเพเหระกันไปนะครับกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะโดยโฟกัสไปที่เรื่องของการประสบอุบัติเหตุในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถอะไรต่างๆนะฮะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ Williams นะครับต้นสังกัดของน้องเล็กนะครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนอังสุสิงห์ผมเรียกเขาว่าน้องเล็กก็เพราะว่า <coughs> ตามจริงเขาไม่ได้ว่ามีชื่อเล่นว่าน้องเล็กอะไรหรอกมั้งนะครับแต่ผมก็ถือวิสาสะเรียกไปเองนะครับชื่อเขาก็คืออเล็กซ์แล้วก็เรียกเป็นเล็กแบบไทยๆนะครับน้องเล็กน้องเล็กอะไรประมาณนั้นกันนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่ถือสาว่าความกันนะครับ Williams ทีมแห่งแชมป์ แชมป์ที่ว่าก็คือ แชมป์ที่มีค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถเนี่ย สูงที่สุดในฤดูกาล 2024 สูงขนาดไหนผมคงจำได้ไม่หมดทุกทีมนะครับเอาเป็นหัวเป็นท้ายเนี่ยจะได้เห็นภาพชัดเจนประมาณ14 ล้าน 14 ล้าน US นะครับ ตีเป็นเงินไทย14 ล้านกว่าสิได้ซ้ำละถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆมันจะอยู่ประมาณเกือบๆ500 ล้านบาทไทย โอ้โหกับนักแข่ง3คนนะฮะ Williams ในฤดูกาลนี้ใช้ในฤดูกาล 2024 ใช้นักแข่ง3คนเลยนะ ก็ตัวหลักจะยืนจะเป็นน้องเล็กนะครับเป็นอัลบอนแล้วก็จะมีคนที่ไม่ได้ไปต่อนะครับโลแกนซาเจนก็ออกไปกลางคันแล้วก็ไปดึงฟรังโกโคลาปินโตเข้ามา สถิติการประสบอุบัติเหตุของทั้ง3คนก็เรียกว่าไม่ได้ว่ายิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะครับนะ ไม่ว่าจะมองวัดจากสถิติที่เป็นคนต่อคนหรือว่าจะเป็นทีม ก็คือ14ล้านกว่าๆนะฮะเมื่อเทียบกับทีมอันดับที่2ก็คือ Red Bull Red Bull ของ Max Verstappen แล้วก็เชโก้นะครับอยู่ประมาณ6ล้านกว่าคิดดูนะฮะก็คือยังไม่ทบครึ่งเลยอะ ยังเรียกว่ากว่าเท่าตัวเลยครับ แล้วทีนี้จะเอาไปเทียบกับไอ้3ทีมล่างๆนะครับอย่างทีมแห่งแชมป์โลกประเภท Constructor อย่าง McLaren นั่นนะครับอันนี้ก็คือ มากกว่า McLaren อยู่ประมาณ <coughs> 12 ล้าน นะฮะอันนี้12ล้านไม่ใช่บาทนะ ก็คือเป็น12ล้าน US นะครับดอลลาร์ พวก Alpine นะครับพวก Haas พวกอะไรพวกนี้จะอยู่ประมาณ2ล้านนิดหน่อยนะฮะ โอ้โห สุดๆอะถ้าตีเป็น500 ล้านอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงดีหรอกนะ ผมก็แอบเรียกว่าเป็นห่วงกังวลละ ว่าในฤดูกาลนี้ 2025 เนี่ยนะครับงบที่จะเอามาพัฒนานะครับทีมเนี่ยนะพัฒนารถเนี่ยหรือว่างบที่จะเอามาใช้จ่ายเนี่ย นะครับมันเรียกว่ามันจะหนักหนาสาหัสไหมฮะ <laughs> มันหนักหนาแล้วนะฮะไม่รู้ว่าเขาจะบริหารจัดการอะไรกันยังไงกันบ้าง สุดๆเลยนะนะครับมีเรื่องถ้าพูดถึงเรื่องของ อุบัติเหตุค่าซ่อมรถจะมีสถิติหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับก็เปียร์ แกสลีย์นี่คือนักแข่ง F1 คนแรกในประวัติศาสตร์เลยมั้งใช่ไหมฮะที่ไม่ได้มีค่าซ่อมรถแม้แต่บาทเดียวนะฮะ คือจะบอกว่าเขาขับแบบหยุมหยิมขับแบบกลัวพลาดกลัวอะไรต่างๆไหมแหมส่วนตัวผมมองผมว่าก็ไม่นะ ครับผมว่าเขาก็ใส่เต็มจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะมีจังหวะเบียดจังหวะอะไรอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ ถึงขั้นรถจะต้องมาเสียหายจะต้องไปเบียดกำแพงจะต้องไปวิจัยกรวดวิจัยฝุ่นอะไรเหมือนกับคนอื่นเขาฮะก็เลยทำให้แกสลีย์เนี่ยนะครับเป็นสถิติที่ไม่เคยมีใครทำได้นะฮะเราจะมาจดจำช่วยกันนะครับว่าฤดูกาล 2024 เปียร์ แกสลีย์นักแข่งแอลพีนนะครับนักแข่งชาวฝรั่งเศสทำสถิติ 1 ฤดูกาลไม่เสียค่าซ่อมรถแม้แต่แดงเดียวแม้แต่บาทเดียวนะฮะนี่คือมันเกิดขึ้นกับแกสลีย์ไปเรียบร้อยกันนะครับแต่ทีนี้กลับมานะฮะที่ ในส่วนของ Williams นะ ฤดูกาลนี้จะเป็นอัลบอนนะฮะเป็นตัวหลักตัวยืนเหมือนเดิมแต่จะต้อนรับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ที่เป็นนักแข่งประสบการณ์สูงอยู่มาแทบจะครบทุกทีมแล้วมั้ง <laughs> ผมว่าใช่ไหมฮะคาร์ลอส ไซน์นะฮะนัก แข่งนะครับวัย 31 ปีใช่ไหมนะฮะก็นักแข่งชาวสเปนนะครับที่ย้ายจากเฟอร์รารี่นะครับข้ามฝั่งมาที่นี่เนี่ย มาดูซิฮะว่าคาร์ลอส ไซน์จะเป็นไปในยังไงนะครับกับองค์ความรู้ที่มีมาในหลายๆค่ายนะครับกับความสำเร็จที่เป็นเรียกว่าโปรไฟล์ชั้นดีนั่นแหละนะฮะ Williams เป็นทีมที่เป็นทีมอาจจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานซึ่งเราจะไม่กล่าวถึงอดีตมากมายนักแต่ก็ถือว่าเป็นทีมเล็กๆทีมหนึ่งในตอนนี้นะฮะแต่นะครับจะมีนักแข่งประสบการณ์สูงเนี่ยถึง2คนมาอยู่ในทีม มันจะเป็นไปได้ยังไง ซึ่งนะครับบางคนอาจจะบอกว่าแหมฟังผมพูดเมื่อกี้นี่บอก500ล้านบาทนะครับค่าซ่อมรถอาตีไว้ใกล้ๆนะใกล้เคียงกันเนี่ย มันจะส่งผลไหม ผมว่ามันก็คงจะส่งผลอยู่บ้างเลยนะฮะจริงๆแต่นะครับสิ่งที่จะต้องยับยั้งจริงๆเนี่ยเมื่อรู้ว่างบประมาณมันไปกับตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายนะมันไปกับตรงนี้เยอะเนี่ย ก็คืออย่าให้มันเกิดซ้ำคือเราเข้าใจแหละนะฮะว่าอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่มันก็มีความหมายในตัวของมันนั่นแหละนะฮะคงไม่มีใครอยากจะล้มอยากจะพลาดจะทำรถพังหรอกใช่ไหมแต่ ถ้ามันลดลงได้เนี่ยมันก็จะดีนะจริงๆนะครับถ้ามันลดลงได้นะ แต่ถ้ามันยังคงอยู่ใน copy model เดิมนะฮะเหมือนปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหนะถ้าจะต้องปี 2024 มาจ่าย500 ล้านนะครับ 2025 ปีนี้400 กว่าเหมือนกันอย่างเงี้ยโอ้นะฮะสถานการณ์มันจะลำบากอยู่เหมือนกัน หรือเราอาจจะมองว่า Williams น่าจะปล่อยจอยแล้วหรือเปล่านะครับไปเอาแบบว่า ไปวัดดวงกันที่ 2026 รถแข่ง generation ใหม่เลยไหมดังนั้นในปีนี้ก็คือจัดสรรงบใหม่ว่าโอเคก็คือ ปรับอันนี้ผมมองในแง่ร้ายนะ ก็คือปรับไปตามนะครับไปตามสถานการณ์นั่นแหละนะฮะคืออาจจะกันงบตรงนั้นไว้ซึ่งมันก็คงจะเป็นแผนที่แบบทำกันตามกันแหละนะฮะทุกค่ายทุกทีมแต่คนที่เขาจ่ายเยอะนะฮะมันก็ย่อมเสียเปรียบใช่ไหมฮะหมายถึงว่ามีค่าใช้จ่ายในการซ่อมในการอะไรเนี่ยนั่นก็ดูดิฮะว่าน่าสนใจนะครับว่าจะส่งผลกระทบอะไรยังไงกันบ้างในตรงนี้กันนะครับทุกคน เอา F1 นะครับในฤดูกาลนี้ก็น่าสนใจแหละจริงๆนะฮะก็คือไม่เคยเจอนักแข่งที่เขาแบบว่ามีนักแข่งน้องใหม่เนี่ยถึง6คน นะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นจุดเด่นนะเท่าที่ผมติดตามมานะครับผมอาจจะเคยติดตามมาเนิ่นนานอยู่แล้วผมก็หายจากการดู F1 ไปยาวเหมือนกันนะครับตั้งแต่หมดยุคของชูมี่นะฮะแล้วก็เพิ่งได้มาติดตามอีกทีนึงนะครับตอนที่อัลบอนได้ขึ้นมาเนี่ยมาย้อนดูเนี่ยนะฮะ นั่นแหละก็เลยแต่ก็พยายามไปไล่เก็บสถิติเก็บอะไรดูนั่นแหละนะฮะตั้งแต่ยุคทันเซอร์ขึ้นมาเนี่ยนะ นั่นนะครับตั้งแต่ยุคทันเซอร์ยิ่งใหญ่นะครับกับ เมอร์เซเดสมาเนี่ยก็ดูเนี่ย มันก็ไม่มีฤดูกาลไหนที่มันมีเด็กใหม่ที่มันเยอะแบบนี้นะฮะอันนี้ผมรวมถึง เลียมลอสันด้วยนะฮะแม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์มาก่อนคนอื่นๆเขาอยู่แล้วไงแต่เขาก็ไม่เคยแข่งเต็มฤดูกาลไงผมว่านี่คือสิ่งที่น่าสนใจฮะ เราได้เห็นมีนักแข่งน้องใหม่เนี่ยนักแข่งถึง6คนนะครับ แล้วก็เราได้เห็นการเปลี่ยนค่ายย้ายทีมครั้งสำคัญครั้งหนึ่งเลยนะฮะก็คือลูอิสแฮมิลตันนะฮะถ้าเขาย้ายตั้งแต่ตอนที่จากแมคลาเรนมาอย่างเงี้ยนะครับออกจากแมคลาเรนมาเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจเป็นยุคแสวงหานะฮะยุคของคนหนุ่มยุคของคนที่เรียกว่าเพิ่งจะ เก็บเกี่ยวความสำเร็จได้ไม่นานก็อยากจะลองอยากจะอะไรอยากจะเปลี่ยนแปลง แต่ในวันที่บั้นปลายอาชีพแล้วล่ะนะครับในวัยย่างๆ40ของทันเซอร์เนี่ยนะ แล้วนะครับเปลี่ยนจาก Mercedes นะฮะมาอยู่กับ Ferrari ซึ่ง2ทีมนี้ผมว่าก็ไม่ได้ว่าหนีจากกันเยอะเท่าไหร่นะจริงๆนะครับ คือบทจะดีก็ดีต่อเนื่องบทจะสะดุดก็สะดุดไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมองว่าเอ๊ะนะครับประสบการณ์ความสำเร็จอันยาวนานของทันเซอร์ใน Mercedes ซึ่งนะครับไม่ใช่ในตอนนี้แล้วนะฮะจะย้อนหลังไป3ปี4ปีย้อนหลังไปเนี่ย นะครับพอไปข้ามฝั่งไป Ferrari เนี่ยมันจะเป็นไปในยังไง ไม่ใช่ว่าย้ายจากทีมใหญ่ลงไปทีมเล็กหรือว่าไม่ใช่ว่าย้ายจากทีมเล็กมาทีมใหญ่คือ moment มันไม่ได้เหมือนคนอื่นนะมันไม่เหมือนคาร์ลอสไซน์นะฮะคาร์ลอสไซน์โอเคก็คืออยู่ทีมใหญ่นะฮะทีม Ferrari นะครับแต่ลงมาอยู่ทีมเล็กอย่าง Williams เนี่ยอาจจะเป็นอีก moment หนึ่ง นะฮะ แต่ของทันเซอร์มันไม่ใช่ฮะอย่างที่ผมบอกไปนะผมมอง Ferrari กับ Mercedes ในตอนนี้ผมมองว่าไม่ได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันนะฮะ วัดจาก ผลงานวัดจากอะไรของนักแข่งเนี่ยเพียงแต่ว่า โอเคแหละนะครับย้ายไปตอนเนี้ยนะฮะตอนจะ40แล้วเนี่ย ย้ายไปในจุดที่หลายๆคนบอกว่าคงเป็นถึงจุดอิ่มตัวคงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็พูดยากนะครับผมว่าเขาคงย้ายไปเอาความสำเร็จไปหาความสำเร็จนั่นแหละแต่เขาจะทำได้หรือเปล่านั่นก็เรื่องของเขานะครับเรื่องของโอกาสเรื่องของความพยายามเรื่องของ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมแล้วค่อยไปลุ้นกันแต่ไอ้เรื่องที่จะบอกว่าย้ายไปรอวัน retire ย้ายไปแบบหมดไฟหมดสภาพนั้นผมว่ามันไม่น่า จะขนาดนั้น นะครับแต่ก็ต้องลองดูนะฮะลองดูอยากจะเห็นเหมือนกัน นะครับว่า ขับอยู่ทีมเนี้ยยาวนานเนิ่นนานมากแล้วไปขับอีกทีมนึงที่ศักยภาพของรถของทีมงานก็ไม่ได้ว่าดูด้อยไปกว่ากันเลยอยู่ในระดับเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ลองมาดูในตรงนั้นกันนะครับทุกคนเอานะครับก็คงจะหยิบยกเรื่องราวมาฝากกับเพื่อนๆแค่นี้เลยนะครับนะพอหอมปากหอมคอกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวในโอกาสต่อๆไปนะครับมาได้ก็จะมานะครับก็จะมา ตอนนี้มันก็ วันที่2แล้วนะแม่ก็เรื่องของ F1 เนี่ยก็น่าจะลงสนามเนี่ยก็จะก่อน MotoGP อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักพักนึงตามจริงมันก็มีข่าวมีอะไรมาเยอะอยู่นั่นแหละนะครับแต่ผมก็แค่ตามผ่านๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็ตั้งใจว่าไม่อยากจะคุยเยอะเท่าไหร่ <laughs> เอาเรื่องของค่าซ่อมรถเอาเรื่องของ Williams เอาเรื่องของทันเซอร์เรื่องของอะไรมาเล่าก็ซะก่อนนะครับทักทายพอหอมปากหอมคอในคลิปแรกของปีนี้นะครับ2025 กันเดี๋ยวโอกาสต่อๆไปก็คงจะหยิบยกข่าวมายำใส่กันนะครับอย่างละคลิปละ 4-5 เรื่องเหมือนเดิมนะครับยังไงก็เพื่อนๆที่ติดตามกันอยู่นะครับหรือว่าหลงลืมกันไปหายกันไปนะฮะถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ฝากมาติดตามนะครับกลับมานะฮะผมยังอยู่นะครับยังคงทำหน้าที่ตรงนี้กันอยู่นั่นแหละนะฮะไม่ว่าจะหายไปกี่วันกี่คืนก็ตามนะครับก็ยังคงอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากไปติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะชื่อเพจว่า Biker Man คนรัก MotoGP นะครับแต่ก็จะคุยเรื่องราวของทั้ง2ล้อและก็ทั้ง4ล้อกันนั่นแหละนะครับนะฮะก็อวยพรทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับขอให้ปีใหม่ 2520 2025 แล้วก็พ.ศ. 2568 นะครับเพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพเหตุการณ์เศรษฐกิจบ้านเมืองอะไรต่างๆเราก็ยังวุ่นวายยังคงชุลมุนยังคงฟองสบู่แตกกันอยู่เนี่ยขอให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสมองกำลังความคิดกำลังสติปัญญานะครับเพื่อที่จะสู้กับทุกอุปสรรคทุกปัญหาที่จะเข้ามาท้าทายเรานะครับทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกับผมใหม่โอกาสต่อไปสวัสดีครับ